ตอนที่7เหมือนจะเปลี่ยนอาชีพได้ละ หลับไม่ลง ตื่นเต้นที่จะได้ลาจากการเป็นโนวิส แต่ได้นอนแผ่ก็ถือว่าได้พักร่างกาย ทราบอย่างนี้พร้อมสู้ทุกเมื่อ เวลานี้นอนกันหมดแล้ว สกิล คืนวิสัย คืนวิสัย สกิลพื้นๆของทุกอาชีพ ถ้าอีกฝ่ายไม่รู้จักสกิลนี้ก็ดีไป เสียงคน เหมือนผู้อาศัยในโบสถ์จะยังตื่นอยู่ในเวลาแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากสู้กันหรอก ใน VBO มีโบสถ์หลายแบบ โบสถ์ลักษณะนี้จะมีจุดเปลี่ยนอาชีพอยู่ชั้นใต้ดิน เสียงก็มาจากใต้ดิน นี่มันยุ่งยากกว่าที่คิด ล็อกอย่างนี้ เข้าจากตรงนี้คงไม่ฉลาด บ่อน้ำของโบสถ์แบบนี้ มักจะมีทางเชื่อมกับใต้ดิน เข้าจากทางนี้ได้ แต่เข้าตรงๆที่นี่เลยคงโดนเจอ แต่จะไม่สันตินัก แต่ก็จัดกันแบบเบาๆ ด้วยการหลอกล่อ อะไรวะ เราช้าไม่ได้ สกิลดิ่งลงมาพื้น ศัตรูหามันให้เจอ ไปได้สวย ห้องเก็บของหรือ มีกระทั่งของแบบนี้ ยาเสพติด ไอเทมที่มีโผล่มาในเรื่อง BO ไอเทมขององค์กรชั่วช้าที่ทำให้เกิดเรื่องชั่วร้าย แหล่งที่มาเงินได้ของเจ้าพวกนี้สินะ ก็อยากเผาทิ้งหรอก แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลา อ้าว ผู้บุกรุกว่ะ คุ แม่งเข้ามาจากทางไหน ฆ่ามัน บัดซบ ถ้าไม่รีบหาจุดเปลี่ยนอาชีพแล้วก็ ลักษณะนั้นจุดเปลี่ยนอาชีพ นี่ละ ที่นี่สามารถเปลี่ยนอาชีพได้ ยัง คงยื้อเวลาได้มั่ง ปกติจะมีบาทหลวงทำพิธีเปลี่ยนอาชีพให้ แต่ถ้าท่อง คาถาได้หมดทุกคำ ก็จะเปลี่ยนอาชีพเองได้เช่นกัน เวทโจมตี เวทฟื้นฟู ใช้ได้เกือบหมด ผู้ชำนาญเวททั้งหมด ควบคุมเวททั้งปวง ชำนาญการต่อสู้ รับได้ทุกบทบาท แม้แต่ในบรรดาอาชีพระดับสูงก็ถือว่าสุดแกร่ง จนถูก นับว่าเป็นอาชีพที่ พังสมดุลเกม อาชีพที่เราประสงค์คือปราชญ์ ในเกมไม่เคยรู้สึก เนี่ยหรือความรู้สึกของการเปลี่ยนอาชีพ ฮึ ไม่ใช่เวลายืนชื่นชม บอลไฟ ข้างในมีเสียงดัง ห้องข้างๆตามไม่ทันหรอก สกิลลอยตัว อยู่ไหน ไหน เป็นอันหมดธุระลาก่อน ฮะ โห หลบได้ด้วยหรือ แอบเข้ามาได้อย่างแนบเนียนด้วย ฝีมือไม่เบา ตานั่น ส่วนกองแห่งความสิ้นหวัง ส่วนกองแห่งความสิ้นหวัง องค์กรลับที่เป้าหมายไม่แน่ชัดแต่พยายามทำลายสังคมมนุษย์ ใน BBO มีองค์กรชั่วร้ายอยู่หลายกลุ่ม ซึ่งเจ้าพวกนี้ถือเป็นองค์กรที่มีความอันตรายมาก รู้จักชื่อของพวกเราด้วย ไปได้ยินมาจากไหนกัน พวกนี้จะจมเรือที่นั่งมาก็ต้องรู้จักสิ น่าตกใจจริงๆ เรื่องมังกรทะเลแม้แต่ในพวกเราก็รู้กันไม่กี่คนแท้ๆ แค่ว่าสวนไปเพื่อลอง ดึงข้อมูลแต่ถูกเผย เลยแฮะ ชายไม่ทราบที่มาซึ่งนักเรือ มาด้วย นักดาบฝีมือดีแต่ใช้ดาบ ยาจกคนนั้นคือแกสินะ ลือกันไปแบบนี้หรือ ยาจกอะไรฟะ ตั้ง150,000กีน แล้วถ้าฉันคือดาบ แต่แล้วถ้าฉันคือนักดาบคนนั้นล่ะ จะทำไมล่ะ สนใจมาเข้าพวกเราไหม ฮะ ฉันคือบาจิสเป็นระดับผู้บริหาร จะรับรองให้ในฝีมือของแก ทั้งเงินทั้งผู้หญิง มีเตรียมไว้เท่าที่ต้องการ หาพวกกันอย่างนี้เลย แต่ว่ามันคงมีฝีมือดี ถึงจะเปลี่ยนเป็นปราชญ์แล้ว แต่ฉันยังแค่เวล5ก็ได้รู้ถึงเหตุผลเบื้องหลังของพวกส่วนกองแห่งความสิ้นหวังเองก็น่าสนใจ แต่ขอปฏิเสธ ไม่สนใจอยู่ใต้องค์กร ก็ไม่ใช่ว่าผูกพันตลอดไปหรอก มาลองทำงานก่อนสัก1 สัปดาห์ก็ได้นะ เงินดีฆ่าคนได้ตามใจอยาก หากได้ลองลงมือสักฆ่าแล้ว ก็จะหยุดไม่อยู่เลย อีกแล้วหรือ หัวอุป่ารอบแรกแค่หลอก น่าเสียดายที่ฉันไม่เคยฆ่าคุณมาก่อน แต่จะลงมือฆ่าได้ไหม คงต้องลอง กับแกเนี่ยแหละ ดาบเบานัก มือเดียวกับดาบฉันที่ใช้สองมือได้ ด้าน status ต่างกันเกินไป มันมีค่า status สูงกว่าหลายเท่า คุคุคุจะตายเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว